อีนุชก็เพิ่งเมื่อว้าวลาก่อน
มาหาบ่
อืมมานอนคืนหนึ่งลางานบ่ได้อ้ายเอ้ย หลาย แต่ลิโตนมันตั้งไห้ตั้งหอบตั้ง
เอาแม่อาร์ตมันจะดาวแล้วอาร์ต ไปไหน นี่แม่ นี่มันจะดาวแล้วนี่เออน่ะเห็นบ่ดาวแล้วมาชุบเนี่ย ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
First blood.
ชุบได้อยู่นี่ หลัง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 ยิงก่อนหลังยิงก่อน หลังยิงก่อนเลยว่ะ
โอ้ หลังอยู่หลังบ่ได้ยิน หมู่หมู่อย่ามาหมู่ หมู่อย่ามาหมู่
Triple kill.
กูย้าน
อ้าวชนะเฉย
เดี๋ยวโอ้ยอยากมาเดี๋ยว
อยากกดไลค์ให้เขาดี
กดบ่ได้บ่ตาย
โอเค จริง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 ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครน้อยอยากเล่นด้วย จัดไปไอ้ราชาปาน ไป ไปไปไปถ่ายอะไรไปถ่ายพี่ มามามาพี่แน่จริงวะพี่ แน่จริงไปไหนไอ้แน่จริงวิ่งตามค่อยมาสิ
เออเออโอ้ยแม่มึงเอ้ยเน็ตกูค้างอีกเอ้ยแล่นลวงมา จะฟ้าวซ้ำกูหลาย
First blood.
เด็กสวยมึงกูแตกแล้วมึงไปหยังไปเอาปืนน่ะ
เรียนไปเอาปืน
ไปยิงมัน มึงก็มีสโคปตัวยิงไกลได้นั่นน่ะสโคปยิงมึงแต่ละบ่เชื่อกูยิงเบิ่ง ยิงเบิ่ง มึงแล่นไปเฮ็ดหยัง
Double kill.
ซ่อน
Double kill.
เทิงราคาตัวหนึ่งเพื่อน
เทิงหลังคา
นั่นลงมาแล้ว
ปามะ
Triple kill.
โอ้
มีฟามะนะ
Ace.
ว้าว มาแล้วว่ะ
ว้าวสุดยอดเลยเพื่อนไอ้หมัดไฟ
แต่เขาคือเก่งแต่ว่า ถ้าเป็นเลเบอร์ดีกว่ามั้ง หมูไล่ไล่ขาอย่างเดียวเป็นเลเบอร์
เล่นเล่นเก็บศพบ่
เด้อหมูเป็นคนยิง เขาก็ขาซ้ำให้นะ
เอาคือบ่มีปืน อ้าวแต่พลาดมาตัวหนึ่งสามสิบดู ขอสักนิดนะเย็น
First blood. Double kill. Double kill.
อ่านเป็นเลเบอร์อีหลีมั้ง มึงไล่ขากูเดียวก็ ชิบหายละ เอาไปต่อจะเกี่ยวฮะ
เออว่ะ ดาเมจก็บ่มี ดาเมจได้สามร้อย
หลายกูอยู่กูได้ร้อยเก้า
บ่ได้ซ้ำศพใดยิงเองใดสามร้อยก็เดิน ไปใช้อื่นนี่แหละจอบจอบเบิ่งมึงฟังนั่นแม่กูเบิ่งฟังนี่
หมูหมูเจ็บแล้วหมูออกมาหมูถอยถอย
ย่านอยู่ที่
ไอ้เปียงไม่ถอยหมู มาพี่น้อยน้อยน้อย
First blood. Double kill.
เด้ได้ซอยหมูอยู่
เออ อะไรพักคิว เด็กดื้อต้องโดนไหลนะคะ